สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ลูกหมูพามาอัปเดตรถกระบะตัวเตี้ยน่าใช้งานกันนะคะ รถทำมาหากินเลยก็ว่าได้ หรือพี่ๆจะไปใช้ในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกัน วันนี้พามาอัปเดตด้วยกันประมาณ 6 คันด้วยกันนะคะสำหรับรถ Revo นะคะ 2.4 ตัว Entry Z Edition นะคะ พี่ๆสนใจคันไหนเป็นพิเศษสามารถแคปรูปแล้วทักหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 0930698581 นะคะ หรือพี่ๆท่านไหนอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นสีเทาดำนะคะ ได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพแบบนี้ไปเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้เป็น Revo นะคะ 2.4 ตัว Z Edition นะ เป็นตัว Entry รถปี 23 เลขไมล์ 19,000 ราคาอยู่ที่ 429,000 ค่ะนะ ได้เป็นเกียร์แมนนวลแบบนี้เลยนะคะเบาะผ้านะ คันนี้ได้ในส่วนของเบาะผ้านะคะ ราคาอยู่ที่ 429,000 เลขไมล์น้อยๆเลย เลขไมล์เพียงแค่ 19,000 โลเท่านั้นนะคะ รถปี 2023 แล้วเรียบร้อยพวงมาลัย power นะคะสำหรับคันนี้จอ Android มีให้แล้วเรียบร้อยนะ เกียร์แมนนวล 6 สปีดแบบนี้เลยนะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะคะ ตัวแคปเนี่ยสามารถเปิดได้อยู่แล้ว แผ่นเพจหัวน็อตต่างๆ ค่ะพี่ไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับแบบนี้เลยนะ นี่เลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเป็นเครื่องตัดต่อเล่มชำรุดสูญหายแน่นอน ไว้วางใจได้เลยนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ไปได้รถคุณภาพดีแน่นอนนะคะพี่ๆตัว Z Edition เนี่ยตอนนี้มีค่อนข้างหลายคันนะคะ มีค่อนข้างหลายคันเลยก็ว่าได้ไฟท้ายเดิมโรงงานไม่มีรอยเหลืองรอยแตกเลยนะ แล้วก็มาต่อกันที่คันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้สีขาวนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว J พัทนะคะ 2.4 ตัว J พัทรถปี 19 คันนี้เลขไมล์ 118,000 โล ราคาอยู่ที่ 399,000 นะคะ พี่ๆดูมันจะคนละโฉมกัน นะ มันจะคนละโฉมกันนะคะ คันนี้จะเป็นโฉมแบบว่าโฉมตัว E ตัวยกสูงนะคะ มันจะเป็นโฉมเดียวกันนะ แต่ว่าคันนี้ได้เป็นตัวเตี้ยนะคะอ่ะไปดูภายในกัน คันนี้ได้ในส่วนของเกียร์ออโต้ด้วย นะสำหรับใครมองหาตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ไว้ใช้งาน คันนี้ราคาดีนะ 399,000 นะคะ เบาะผ้าแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ วิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ FM AM USB ได้หมดเลย เกียร์ออโต้ด้วย คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ราคา 399,000 ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะผมอ่ะไปต่อกับคันนี้คันหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ เป็นสีเทาดำเช่นเดียวกันนะ คันนี้เป็นตัว 2.4 นะคะ ตัว Mid นะคะ ตัว Mid Z Edition นั่นเอง รถปี 21 เลขไมล์23,000 ราคาอยู่ที่ 419,000 ค่ะพี่ คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual มีจอ Android ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถเชื่อมต่อมือถือบลูทูธได้นะ เลขไมล์23,000นะคะ เกียร์ manual นั่นเองนะคะ ราคานี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 เช่นเดียวกันนะอ่ะเราไปดูกันอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้สีขาวนะคะ สีขาวแบบนี้สวยๆ clean clean เลยค่ะพี่ คันนี้เป็นตัว 2.4 Entry นะคะ รถปี 23 ไมล์13,000ราคาอยู่ที่ 419,000 นะ ด้ามจับจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ภายในคือเหมือนกันหมดเลยนะสำหรับตัว Entry ตัว Mid อะไรต่างๆนะคะพี่ๆนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 419,000 นะจ๊ะพี่จ๋า สนใจคันไหนสีไหนชอบแบบไหนทะเบียนอะไรนะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะ สีขาวมี อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัว J Plus กันต่อนะ คันนี้นะคะเป็นตัว Revo 2.4 J Plus รถปี 2020 เลขไมล์66,000 โล ราคาอยู่ที่ 419,000 คันนี้นะคะเป็นโฉมหน้าหล่อเนาะ มีแคลรี่บอยให้นะคะ อ่ะ คันนี้ 419,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 หน่อยๆนะคะสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของเกียร์ออโต้ด้วยนะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆ ที่พามาดูนี้จะเป็นตัวแคปเตี้ยหมดเลยนะ เบาะผ้าแบบนี้นะคะ แคปปั๊บเปิดได้หมด นี่เลยนะคะ ราคาดีนะฟรีดาวน์ได้ รถใช้ทำมาหากินนะคะหรือว่าไว้ขนของค้าคงค้าขายได้หมดเลยนะคะ แถมมีแครี่บอยให้ด้วยนะกันฝนกันแดดกันลมได้หมดเลยนะคะพี่ๆ นี่เลย สวยๆ งามๆ รถการันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะคะรถเกรดเอทุกคันแน่นอน คันนี้นะคะเป็นตัว J พัทเช่นเดียวกัน คันนี้เลขไมล์แก่นิดนึง คันนี้เลขไมล์160,000กับปี 19 นะคะ แต่ราคาดีพี่ 399,000 ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทได้เกียร์ออโต้ไปใช้งานเลย มีแครี่บอยให้ด้วยนะคะ ใครจะซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์ติดต่อหาลูกหมูได้เลย 0930698581 นะคะ วันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Revo แคปเตี้ยนะคะ เพราะว่ามีไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่ามาไวไปไวเหลือเกินนะสำหรับตัว Revo นะคะ บอกเลยว่ามาไวไปไวมาก ใครสนใจฟรีดาวน์ได้ รายได้ 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบเลยค่ะพี่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ขอไม่ติดแบ็คลิสไม่ติดบูโร ติดต่อหาลูกหมูได้เลย รายได้ 2 เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบเลยค่ะพี่ เอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นให้พี่ๆทุกท่านด้วยนะคะสำหรับใครที่ติดต่อจากคลิปนี้หรือแคปคลิปนี้ทักไลน์มานะคะ พี่ๆได้โปรโมชั่นตามนี้ไปเลยนะ ก็คือประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์1ปี 20,000 โล สามารถเข้าซ่อมศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศ ประกันฉุกเฉินอีก 1 ปี นะคะ และวันรับรถมีน้ำมันให้อีก 2,000 บาทเลยนะคะ แต่ต้องเป็นตามเงื่อนไขที่ลูกหมูกำหนดนะ ถ้าตรงตามเงื่อนไขทุกอย่างนะคะ รับโปรโมชั่นนี้ไปเลย สามารถติดต่อได้เลยนะคะ 0930698581 นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ